Yeah.
Yes, sir.
Going down. 3 6 Mafia.
Mafia.
What the world been waiting on, man? It's going down. We gon' let you know how we make it come.
Hey, for real. Goose got me loose. Gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone. Like,
Ooh, I'ma act a damn fool.
สวัสดีครับอยู่ผมสุดตูด THAILAND นะครับ วันนี้เราจะมาตก ปลาช่อนกันนะ เป็นบ่อลับเลยครับ ลับจัดหาไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ ติดตามชมครับ สภาพหมาแบบนี้ครับ นี่ น้ำมันแดงหน่อยครับ นี่นากาอยู่นู่นครับ นี่นายคิวตกฝั่งนี้ บ่อจะไม่ค่อยใหญ่มากนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาตกนี่ครับที่เป็นเวิ้งเล็กครับ ที่มาจากเวิ้งใหญ่ครับเป็นปากเข้ามา นี่เป็นเวิ้งนี้ครับผมจะมาตกเวิ้งนี้ กัดแล้วครับ สายวิ่งแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้ว สายวิ่งแล้ว ตอนนี้ส่งไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ ปลาวิ่งไปฝั่งนู้นครับ นี่สายวิ่งไม่หยุดเลย ครับ นี่ครับ โดนเลยครับ สายสวยเลยครับ นี่ ฮะ นี่โดนแล้ว ไม้สองไม้ครับโดนแล้ว เดี๋ยวว่า นี่ครับไม่ต้องรีบนะครับส่งให้มิดเลยนี่ เท็กซัสนะครับ แต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูรายการในคิวนะครับว่าจะได้ไหม ไซส์สวยนะครับ ปลาตะ6 ขีด นี่ครับกัดแล้วครับ นี่ครับสายวิ่งด้วย หลุดอุ้ยอยู่คุดครับนู่น
คุดเหรอคุดเหรอใจเย็นกายอย่าเพิ่งดึงงั้น
นี่ครับ
กายเพิ่งดึงจับสายดึง
ปลาคุณครับ เบ็ดวัดเบ็ดหลุดมือนะครับ นี่ครับ ไหนเชปลาใหม่เชปลาใหม่ หลุดพอดี วัดเนี่ยวัดเบ็ดหลุดมือ นี่ครับ แต้มแรกของนายกาย
มีที่ใส่ไหม
มี
ยาวเหรอ
ตาของนายคิวครับ นายคิวยังไม่ได้อยู่คนเดียว
เหยื่อไม่มีเลยเนี่ย
ต้องเท็กซัสบอกนี่มันสบายเยอะไหมเหรอ
โคตรเยอะ
นี่ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมนายคิวครับ
เอางี้มันเดินได้ปะ
ไม่ได้แฉะ
เป้าแตกแล้วนะ
มันแตกอยู่แล้วมั้งตัวเนี้ย
ก็แตกอีกอะ
รู้ว่าแตกก็ใส่มาพี่อยู่
เกงหมาเลย เกงกูไปสุดแล้วอะ ดูข้อโต ยังหาช็อตไม่ได้ เดี๋ยวช็อตให้เลยขอช็อตด้วย
ฟองฟอดเลยใช่ไหม
ไม่มีฟองเลย
เมื่อกี้ไงเห็นอยู่
แต่วิ่งอยู่เนี่ย
ฟองมีถ้าจะไม่มีน่ะ มีอยู่แล้ว ที่เห็นฟองฟอดเลยพี่แก้วผมไม่มีฟอง นี่ครับ
ตัวที่สอง
แต้มสองนี่ หน้ามืดมากเลยตรงเนี้ย โอเค
ตัวที่สองครับนี่สุดจริงไม่ได้โม้
นี่คนนี้ไม่ปลายนี่ครับ
นี่ครับ
ตีตั้งนาน
ไอคิวตีผิวน้ำตั้งนานครับนักกายไม้เดียว ใต้น้ำโดนเลยครับ
เขาให้ปล่อย เบี้ย
คอกโตอะ
โตบื้อเลย ตัดออกมาให้ตีไม่เข้าอ่ะ เอาตีเข้าพอ
ไม่บอกจะดีดีกว่า กะหรี่ปั๊บ
ไม่รู้
ตัวที่กัดกูแน่เลยเนี่ยสัตว์
โคตรแรง
โดดเลยกูว่า
กัดโคตรแรง
กัดตึกแม่งตึกตึกเลยนะ
ตรงนี้เนี่ย
มันกัดกูตรงนั้น
หลุดเลย
สองตัวแล้วเอาดิ
นี่ครับตัวที่สองแล้ว กัดแรงมากเลยครับตัวนี้ตัวต้อยด้วยนะ โอ้ยกัดโคตรโหดนึกว่าไซโล คันนี้แทบพุ่งจุ่มน้ำเลยอ่ะ แล้วมันไม่หลุดด้วยนะกระชากคันไปอ่ะ ปกติจะปล่อยอันนี้ไม่ปล่อย
Yeah. Yes, sir. Going down. 3 6 Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man? It's going down. We gon' let you know how we be in the club.
Hey, Red Goose got me loose. Gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone like.
Ooh, I'ma act the damn fool.
กัดแล้วให้เวก็ต่อคลิปให้พูดนะ นี่ไง
ปลาช่อนด้วยอุ้ยไซโลเลย นี่ดู ไซส์ใหญ่เลยครับ อุ้ยไซส์สวยเลย นี่ ว้าว นี่ไซส์สวย
มาหลังดังกว่า
นี่ไซส์ครึ่งโลเลย
นี่ มาหลังดังกว่านะครับผ่ม
นี ไซส์สวยครับไซส์สวย
มาหลังดังกว่านะจ๊ะ เอ๊ะไปครับ ครีมไปไหน สุดมากเล่นอ่างครับ
คิวแตกแล้วหนึ่ง
ทำได้แล้วครับผม
ตี
ยังไงไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเอาขึ้นเนี่ยปลาช่อนเพียบเลยเนี่ย
วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยครับสุดตูด THAILAND สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปล่อยไปสองไม่ได้ไซส์นะครับ
สายใหญ่หนึ่งนะที่ปล่อยอ่ะ
ที่บ่อนี้มีโดนบ่อไหนครับ อ๋อ